สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงความเคลื่อนไหวของเกม Star Citizen ในช่วงเดือนสิงหาคมที่เพิ่งจะผ่านไปนะฮะ แล้วก็มีเรื่องของ CIG เล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับการบริหารงานและการเงินด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่เดือนสิงหาคมนี้นะครับมีอัปเดต patch Alpha 4.3 Dark Territory ครับ จะเป็นการนำสถานที่ใหม่เข้ามานั่นก็คือ Onyx Facility ก็จะมีชุดเกราะใหม่ มีอาวุธใหม่ แล้วก็เปิดตัวยานใหม่นะครับ L21 Wolf แล้วก็ยังนำ Drake Golem เข้ามาใส่ไว้ในร้านค้าขายยานในเกมแล้วด้วยนะครับ อัปเดตอื่นๆ ก็จะมีการปรับ flight model ของ Light Fighter มีการแก้ปัญหาเรื่องของบันได และมี Dynamic Snow นะครับ ซึ่งก็จะมีเฉพาะบางดาวที่มีหิมะนะฮะ ไม่ใช่ทุกดาวจะมีระบบนี้นะครับ ในส่วนกระแสตอบรับของผู้เล่นนะครับ ก็มีเสียงชื่นชมว่าทีมงานทำการสื่อสาร ชี้แจงเรื่องความผิดพลาดของการอัปเดต patch ต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้น
You're here, I'm here, we got one take. Let's talk about the elevator in the room. Now, up until this point, freight elevators were mostly used in single-player, short-term environments like personal hangars. There would usually only be one user, and on the back end, it would be stowed when you left and a fresh new freight elevator presented every single time you went back in. Now, while certainly not perfect,
ไม่ทำให้ผู้เล่นรู้สึกเหมือนถูกปล่อยทิ้งขว้างเผชิญกับบั๊กเพียงคนเดียวแบบ patch ก่อนๆแล้ว แต่ในส่วนที่แสดงความไม่พอใจนะครับ ก็ยังคงเยอะเหมือนเดิม ก็ด้วยปัญหาบั๊กเดิมๆที่ทีมงานแก้ไม่หายสักที ทั้งลิฟต์ขนส่ง Freight Elevator ที่หลาย patch แล้วนะครับ ก็ยังแก้ไม่หาย ซึ่งทีมงานก็ได้ออกมาบอกว่ามันเป็นปัญหาที่ด้านโครงสร้างเก่าๆของเกมนะฮะที่ต้องไปแก้ไข เขาบอกว่ามันก็เหมือนกับเราสร้างตึกทับฐานรากเก่าๆ เวลาจะแก้ไขฐานรากก็ต้องค่อยๆรื้อไปทีละส่วนนะครับ จะทุบทิ้งทั้งหมดแล้วสร้างใหม่ก็ไม่ได้เหมือนกัน นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้เล่นส่วนใหญ่นะครับตั้งคำถามไปว่า ทำไมรู้สึกว่าการพัฒนาของเกมมันช้ากว่าเมื่อก่อนมาก เมื่อเทียบกับเงินทุนที่ CIG นะครับเพิ่งประกาศไป โดยณตอนนี้ได้ประกาศไปแล้วนะครับว่าทะลุพันล้านเหรียญแล้วซึ่งตัวเลขที่ออกมานี้นะครับก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายแต่อย่างใด เพราะว่าเราได้มีการประเมินไว้เมื่อตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับว่าเงินทุนของ Star Citizen เนี่ยจะทะลุพันล้านเหรียญภายในปีนี้ แต่ก็ต้องชี้แจงก่อนนะครับว่าเงินทุนทั้งหมดนี้ไม่ได้มาจากการขายยานที่หน้าเว็บเพียงอย่างเดียว ถ้าณตอนที่ทำคลิปนี้นะครับเงินจากการขายยานที่หน้าเว็บจะอยู่ที่ 859 ล้านเหรียญแต่ว่าเงินทุนทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นการนับรวมเงินจากส่วนอื่นๆเข้ามาด้วย ซึ่งข้อมูลทางการเงินนี้นะครับเป็นของช่วงสิ้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา และก็ในเดือนพฤษภาคมนี้เอง ที่มีการทำลายสถิติยอดการขายรายเดือนได้ถึง 28.9 ล้านเหรียญครับ ก็เรียกได้ว่าโมเดลการหาเงินของเขาแข็งแกร่งมากนะฮะสำหรับ Star Citizen และที่สำคัญก็คือเรื่องของแผนงานนะครับที่ยังคงเป็นแบบเดิมๆ เราดูได้จาก Roadmap ที่ฟีเจอร์สำคัญนะครับยังคงเลื่อนแล้วเลื่อนอีกและยังเลื่อนต่อไป ซึ่งตอนนี้เราก็พอจะทราบปัญหาแล้วจากการที่ทีมงานออกมาชี้แจงว่ามันเป็นปัญหาทางด้านเทคนิคของตัวเกม เกี่ยวกับรากฐานของเกม ที่ต้องมีการปรับแก้ใหม่ทั้งหมด จึงมีคำถามอีกข้อนะครับที่ตามมาก็คือ ตอนเริ่มสร้างเกมไม่ได้คิดกันล่วงหน้าเหรอ หรือว่าไม่ได้คาดการณ์ถึงฟีเจอร์ใหม่ๆที่จะนำเข้ามาเลยหรือไง หรือว่าฟีเจอร์ใหม่ๆพวกนี้เพิ่งจะคิดกันได้ว่ามันจำเป็นจะต้องมี พอสร้างเสร็จแล้วก็จับยัดเข้ามาในเกมเลย พอเอาเข้ามาใส่จริงแล้วมันดันใช้งานไม่ได้ แถมยังทำให้ตัวเกมเกิดบั๊กมากมาย จนบางอย่างจากเคยใช้การได้ กลายเป็นใช้การไม่ได้ ยิ่งข่าวล่าสุดนะครับที่มีข่าวว่าคริสโรเบิร์ตไปให้สัมภาษณ์กับสื่อหนึ่งว่า เขามีความหวังว่า Squadron 42 จะเปิดตัวได้ยิ่งใหญ่เทียบเท่ากับ GTA 6 ซึ่งกำหนดการในการเปิดตัว Squadron 42 คือปี 2026 และเขายังได้บอกอีกว่า เขามีความคาดหวังจะให้ Star Citizen 1.0 เปิดตัวได้ในปี 2028 แต่ด้วยส่วนตัวผมแล้วนะครับ ผมคิดว่าสิ่งที่เขาหวังเรื่องของ Star Citizen 1.0 จะเปิดตัวได้ในปี 2028 เนี่ย มันอาจจะเร็วเกินไป ผมพูดถึงในกรณีที่แบบว่า 1.0 มาแล้ว มันไม่มีบั๊กที่หงุดหงิดเลยนะครับ เขาสามารถแก้ไขบั๊กได้ทั้งหมด เราสามารถเล่นทุกอย่างได้สบาย ไม่มีปัญหา มีฟีเจอร์สำคัญสำคัญพร้อม และเซิร์ฟเวอร์ยังรองรับผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์เดียวกันได้หลักพันคน เหมือนที่เขาคาดหวังไว้เรื่องของ Dynamic Server Matching นั่นแหละนะฮะ ซึ่งถ้าไอ้เรื่องพวกนี้ยังแก้ปัญหาไม่ได้แล้วก็การที่จะบอกว่า Star Citizen 1.0 จะเปิดตัวได้ในปี 2028 มันก็ออกจะโอเวอร์เกินไปหน่อย แต่ใครจะรู้ล่ะครับ ไม่แน่ พอเปิดตัว Squadron 42 เสร็จ ทีมงานอาจจะองค์ลงก็ได้ สามารถแก้ปัญหาทุกอย่างได้ในพริบตา แล้วก็พร้อมเปิดตัว Star Citizen 1.0 เลยก็เป็นไปได้ สัก 10% แล้วกัน